เนาะพร้อมแล้วเนาะพร้อมมายามเย็นบ้านกุงเนาะ นี่นี่ พี่น้องกุงกัน ขาหมูเนาะแฮมหมูไว้ถ่าเราไข่เนาะ นี่นี่ ตีก็เตรียมไว้บรรเทาแล้วเนาะ เอาเลย นี่จะสายดนตรีก็เตรียมพร้อมแล้วเลย อาจารย์จิวกับสายฟ้าเนาะ เดี๋ยวโจ้มาตัวกินนั่นเปิ้นแฮมหมู นี่ เบเขาเตรียมพร้อมเนาะโคโรนาของเขา ไปในขันได้ป่ะเนี่ย นี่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  ตอนนี้ไผ่เป็นแฮมหมูไปถ่าเขาเนาะ นี่นี่นี่ อันนี้เนี่ย อ๋อ นี่นี่ถอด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 กินหมูทอด โลโล เอาสากมีนี่ ค่อย อ๋อค่อยค่อย <laughs> แฮมหมูแฮมหมู อ๋อเนาะอันนี้ไผ่แมคโครหันโค้งบันโค้ง แฮมหมูนะค่อยเนาะทอดจีก็มี ทอดทอดก็มี อันนี้ทอด อ่านี่ ท่านประธานเขาก็เห็นอย่างนี้เนี่ยเปิงวางไงอะ ที่ดังของดังอ่ะ ที่ดังอยู่อ่ะ มันจะมันจะเสียสุดมันจะเสียเกินจิ้มเด้อ
หมูน่ะเขาใส่ไว้หลายหลายหมู
อันนี้หน่อยนี่เฮ็ด สา
สาวะ
สามีเปิงวางก็มีนี่เอาท่านประธานลงมือเองนี่ ตัวดังๆอ่ะเนอะ นี่ มากันไปได้ ไปบ้านไหนก่อนสุสักเลยเนอะ แต่คุณเฮาเหรอหมออีดอ่ะ อะโลโล นี่ ใจซ้ำ เฮ้ ใจซ้ำ อากออากอตอกกัก <laughs> เสียงยังมีแต่เสียงยังมีแต่ นี่นี่ จะเจมีเหรอปี เบเจไว้แล้วยำพร้อมเด้อ นี่ โอ้ กำตัวแห้งหักเลยเด้อ เอาตาเจียวอันนี้อยู่ที่บ้านไหนบอกว่า
อันนี้อยู่บ้านกุ๋งเมืองยองเนาะบ้านบ้านกุ๋ง
ฮะ อ๋อ
อันนี้มาครั้งแรกอันนี้
กรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพอันนี้เราไปไกลอ่ะนะใครเมืองกรุงเทพก็มาที่นี่ได้
อืมอันนี้เมืองกรุงอ่ะ อืมอันนี้ เมืองกรุงวันนี้ สไนเปอร์อ่ะ โอ้โหสไนเปอร์มันเจ๋งเนาะเป็น กีตาร์กีตาร์ แค่กล่องในสองหมื่นนะ แค่กล่องเลยกีตาร์ในสองพันก็ว่ะ
เอาซ้ายมาใช่ปะ ซ้าย
เอาเนาะเริ่มบรรเลงแล้วเนาะเริ่มบรรเลงเพลงแล้ว
กลัว
เริ่มบรรเลงแล้วเนาะ ตอนนี้มีหมู่หนึ่งเนาะ เอาเนาะ วันนี้ก็มาเจอกันที่ว่า บ้านกุ๋งเนาะ บ้านกุ๋งเนาะ นี่พี่น้องบ้านกุ๋งเขาก็มาฮับต้อนเนาะ มาฮับต้อน มาม่วนมาจ่อจอมกัน มา รำวงจอมกันข่อยเนาะ เนาะ วันนี้ก็ นี่ๆ ฮัลโหล ป้อเลี้ยงหลวงเขาลองตวยว่านี่ ป้อเลี้ยงหลวงเขาลองตวย เหมือนหมอก็จับเต้กันเด้ อันนี้ก็แซมเก่าเนาะ แซมเก่า แซมเก่า เก่า เอาแล้ว ใจเหล่า ใจแรงเมืองอะ หยิบเหล้าขาวมาแล้วเว้ย พี่นัน อันนี้นี่คือเหล้าเบิกนะ จัง เอาแล้วเนาะ อาจารย์จิ๋วเขาแจกแล้วเนาะ แจกทิปแล้ว แจกทิปแล้ว แจกทิป นี่ อันนี้พี่น้องบ้านกุงเราเนี่ย ปอเก้า ปอเก้า ฮัลโหล พี่น้องบ้านกุงต้อนรับดีไอ้เนาะ ต้อนรับดีขนาดเลยเนาะ นี่ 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 โจกันกิน โจกันดอย โอ้ ขาหมูแฮมเล้ง ตู้ไข่เนาะ อันนี้บ้านกุง บ้านกุงเนาะ บ้านกุงเนาะ นี่ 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 น้ำใจงามๆ น้ำใจงามๆ เต๊ๆ ละ อ๋อ โล จอ จอมันม่วนเต๊ๆ ละ นี่ นี่ ม่วนเต๊ละ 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 นี่ ฮัลโหล สายฟ้าเราเป็นนักที่ตลอดแล้วเด้อ ตลอดเนี่ย ขาซ้ำเราเด้อ เต้กันเด้อ ฮัลโหล มีอาจารย์สอนเลยนี่ ฮัลโหล อาจารย์สอนเลยเนาะ อันนี้ สาย สายฟ้าไปเนาะ ตั้งใจจริงๆ จังๆ เลยนี่ สืบสานประเพณีไตลื้อไปเนาะ มื้อสุดท้ายไป สายฟ้าฟ้อนไปเลย น